You're listening to C O J Podcast. This is a station of knowledge sharing.
ทำเรื่องกฎหมายให้เป็นเรื่องง่าย ฟังสบายให้เป็นเรื่องใกล้ตัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English from Court Podcast ตอนที่ สิบห้า ค่ะ ในตอนนี้จะขอนำเสนอภาษาอังกฤษและเกร็ดความรู้ในการมาเป็นพยานในศาลจากหนังสือ คู่มือการเป็นพยานในศาลหรือ Guideline on Being a Witness in the Court กันค่ะ พยานหรือ witness หมายถึงผู้ที่ได้รู้ได้เห็น หรือได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่จะเบิกความโดยตรง ต้องเป็นผู้ที่สามารถเข้าใจและตอบคำถามได้ คำว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดี สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ว่า facts concerning matters in the case ผู้ที่จะมาเป็นพยานในศาลจะต้องได้รับหมายเรียกให้มาเป็นพยาน คำว่าหมายเรียก คือ a writ of summons to be a witness หรือ summons และการส่งหมายเรียกสามารถใช้คำว่า to serve the summons เรามาดูคำว่า a writ of summons กันนะคะ writ มาจากคำว่า written ที่แปลว่าเป็นลายลักษณ์อักษร summons เป็นคำนาม ลงท้ายด้วย s เสมอ มีรูปเป็นพหูพจน์ คือ summonses หมายถึงหมายเรียกหรือการมีคำสั่งเรียกค่ะ ส่วนวลี to summon เป็นคำกริยา หมายถึงเรียก ในคู่มือฉบับนี้นะคะ กล่าวไว้ว่าเมื่อได้รับหมายเรียกให้ไปเป็นพยานก็อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ขอให้ตรวจสอบหมายเรียกว่าหมายเรียกนั้นส่งถึงผู้ใด ศาลใดเป็นผู้ออก ศาลอยู่ที่ไหน วันเวลาที่ศาลนัดคือเมื่อไหร่ หรือหากมีข้อสงสัยสามารถโทรศัพท์สอบถามฝ่ายประชาสัมพันธ์ของศาลตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ในหมายเรียกได้ค่ะ นอกจากนี้ในหมายศาลจะระบุไว้ชัดเจนว่าผู้ใดเป็นโจทก์หรือ plaintiff ผู้ใดเป็นจำเลย defendant พยานควรเตรียมตัวทบทวนความทรงจำว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคู่ความ parties ในคดีนั้นได้อย่างไร เพื่อจะได้สามารถตอบคำถามของทนายความ lawyer ได้โดยถูกต้องและไม่เสียเวลา คำว่าโดยไม่เสียเวลาหรือโดยไม่ชักช้า คือ without delay บุคคลที่ได้รับหมายเรียกไปเป็นพยานต้องไปศาลตรงตามเวลานัด หากถึงเวลานัดแล้วพยานไม่ได้ไปศาล ศาลอาจมีคำสั่งตัดพยานออกไป หรือเลื่อนสืบพยานไปเป็นวันอื่น ซึ่งจะส่งผลเสียต่อทุกฝ่าย ดังนั้นหากมีเหตุจำเป็นให้ไม่สามารถไปศาลตามวันเวลาที่ศาลนัดไว้จริงๆ ก็ควรจะรีบแจ้งให้ศาลทราบก่อนถึงวันนัด โดยอาจแจ้งเป็นหนังสือหรือหนังสือมอบฉันทะ ให้ผู้อื่นแจ้งให้ศาลทราบแทนก็ได้ค่ะ มิฉะนั้นจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา นอกจากนี้พยานที่ไปศาลตามนัด พึงแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่พกอาวุธ ไม่ดื่มสุราของมึนเมา ปฏิบัติตามกฎระเบียบของศาล ไม่เช่นนั้นก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้ค่ะ การตัดพยานสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ว่า to exclude the witness การเลื่อนคดีคือ to postpone the case การมอบฉันทะคือ to appoint a proxy การแจ้งให้ศาลทราบคือ notify the court และความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลคือ contempt of court เมื่อพยานไปถึงศาลในวันนัดแล้ว สามารถนำหมายเรียกไปสอบถามเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของศาล เพื่อตรวจดูว่าคดีที่จะต้องเบิกความเป็นพยานนั้น ศาลจะออกพิจารณาณห้องพิจารณาใด พยานควรไปรอที่ห้องนั้นเพื่อให้คู่ความฝ่ายที่อ้างพยาน หรือเจ้าหน้าที่ศาลจะได้ทราบว่าพยานมาถึงแล้ว ลำดับในการเบิกตัวพยานเป็นไปตามดุลพินิจของศาลหรือคู่ความฝ่ายที่อ้าง หากยังไม่ถึงลำดับที่จะต้องเบิกความ พยานต้องรอนอกห้องพิจารณา หรือรอในห้องพักสำหรับพยาน และห้ามแอบฟังขณะพยานท่านอื่นเบิกความค่ะ หมายเลขห้องพิจารณาคดี คือ courtroom number การให้การหรือการเบิกความ คือ testimony และคำกริยาคำว่าให้การหรือเบิกความคือ to testify เมื่อถึงลำดับเบิกความ เจ้าหน้าที่ศาลจะเป็นผู้เรียกและนำพยานไปยังคอกพยาน ก่อนเบิกความพยานต้องปฏิญาณตนหรือสาบานตนว่าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น ยกเว้นบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี หรือเป็นผู้ที่หย่อนความรู้สึกผิดชอบ ภิกษุสามเณรในพุทธศาสนา และบุคคลที่คู่ความทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าไม่ต้องปฏิญาณหรือสาบานตน คอกพยานคือ witness stand การปฏิญาณคือ to make a pledge การสาบานคือ to swear an oath ผู้หย่อนความรู้สึกผิดชอบคือ incompetent person ภิกษุสามเณรคือ a monk or a novice ในคดีอาญาที่พยานเป็นผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ศาลจะจัดให้พยานอยู่ในห้องต่างหากจากห้องพิจารณาคดี โดยมีนักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยาร่วมอยู่ด้วย โดยจะถามพยานผ่านนักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยา ผู้เยาว์หรือผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปี คือ a minor นักสังคมสงเคราะห์คือ a social worker และนักจิตวิทยาคือ a psychologist หากพยานเป็นคนหูหนวกหรือเป็นใบ้ หรือทั้งหูหนวกและเป็นใบ้ ไม่สามารถเบิกความด้วยวาจาได้ จะเบิกความด้วยวิธีเขียนหนังสือ หรือเบิกความผ่านล่ามภาษามือ หรือด้วยวิธีอื่นที่เหมาะสม หูหนวกคือ deaf เป็นใบ้คือ mute การเบิกความด้วยวาจา คือ to give verbal statement ล่ามภาษามือ คือ a sign language interpreter วิธีอื่นใดที่เหมาะสมคือ other appropriate methods ภายหลังปฏิญาณตนแล้ว พยานต้องตอบคำถามของผู้พิพากษาเกี่ยวกับชื่อ อายุ ที่อยู่ และความเกี่ยวพันระหว่างพยานกับคู่ความ จากนั้นคู่ความหรือทนายความจะซักถามหรือ examination in chief จากนั้นคู่ความหรือทนายความอีกฝ่ายหนึ่งจะถามค้าน หรือ cross examination และฝ่ายที่อ้างพยานจะถามพยานอีกครั้งหนึ่ง หรือที่เราเรียกว่าถามติง re-examination คู่ความหรือทนายความจะงดการถามค้านหรือถามติงก็ได้ หากเห็นว่าไม่จำเป็นค่ะ นอกจากนี้นะคะ กฎหมายห้ามคู่ความและทนายความไม่ว่าฝ่ายใด ถามพยานด้วยคำถามที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นแห่งคดี หรือคำถามที่อาจทำให้พยานหรือคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบุคคลภายนอกต้องรับโทษทางอาญา หรือคำถามที่เป็นการหมิ่นประมาท พยานมีสิทธิ์แถลงต่อศาลของงดตอบคำถามทำนองดังกล่าวก็ได้ การอนุญาตให้งดตอบคำถามหรือไม่เป็นดุลพินิจของศาลค่ะ คำว่าห้ามคือ to forbid อนุญาตคือ to permit ไม่เกี่ยวข้องคือ irrelevant ไม่เกี่ยวข้องกับคดีคือ irrelevant to the issue of the case ทำให้ต้องรับโทษหรือมีโทษทางอาญา คือ to incriminate หมิ่นประมาท to defame คำถามที่เป็นการหมิ่นประมาท defaming question งดตอบคำถามคือ to abstain from answering the question ค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคงได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับขั้นตอนก่อนและระหว่างการมาเป็นพยานศาลแล้วนะคะ ในตอนต่อไปค่ะเราจะมาพูดถึงเกร็ดความรู้อื่นๆ จากหนังสือคู่มือการมาเป็นพยานของศาลกันต่อค่ะ หากท่านใดสนใจที่จะศึกษาเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดของหนังสือฉบับดังกล่าวได้ที่เว็บไซต์ของสำนักการต่างประเทศ สำนักงานศาลยุติธรรมค่ะ Until the next episode, thank you and goodbye. ขอบคุณค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง ซี โอ เจ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซี โอ เจ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป